อ่าวันนี้ สี่สิบ สี่สิบอัพครับวันนี้ มาสู้กับน้องๆครับเล่นกัน สนุกสนานครับ ความเก๋าจะสู้ความสดครับวันนี้ พี่แบงค์มองไกลครับแล้วจ่ายเข้ากลางยังติดครับ แม่ยังดักได้ครับ แหมแผงหลังนี้ช่วยกันเล่นดีจริงครับทีมนี้ โอ้จะปัดเข้ากลางติดครับ คืนมาที่โกครับ อาจารย์ครับอาจารย์มองมองเพื่อนแล้วแหมส่งลูกเลียดอย่างนี้ สวยเลยครับคืนหลังครับไม่มีตัววิ่งครับวันนี้ อ้าว ได้บอลมาที่ริมเส้นจานเติมแล้วครับแล้ว จับเคาะโอ้ส่งมาผิดครับพี่แม็กได้บอลแล้ว อ่ะ หยุดดึงจังหวะแป๊บนึงครับ จ่ายมาที่พี่แบงค์แล้วพี่แบงค์จ่ายลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหความสดครับช่วยกันวิ่งช่วยกันเล่นดีจริงๆครับ ครับ ช่วยเอาพิรุธออกดีครับพิรุธไม่ไหวแล้วครับ เหนียวเหลือเกิน โอ้เป็นแชมป์หลายสมัยมากเลย อ่าเปิดไม่ผ่านครับ โอ้ขึ้นมาบีบสูงครับ ก็ เอ้เราจะแก้ยังติดอยู่ เอาขยับลงมาช่วยเพื่อนแล้วครับ ขยับหาช่องช่วยเพื่อนแล้วครับ พี่ไผ่อ้าวบอลจับบอลลอดขามา พี่แบงค์ดึงแล้วจ่ายขึ้นหลังให้เพื่อนครับ เปิดลูกนี้ไม่ผ่านครับติดพี่ไผ่ อ้าวดึงบอลได้อยู่ครับ อ้าวแล้วจ่ายลูกนี้หลุดไหมโอ้โห ปลายเท้านิดเดียว สวยนะครับจ่ายสวยแล้ว ที่ ริมเส้นครับพี่แม็กจ่ายมาที่ด้านข้างแล้วเบิ้ลเข้ากลางเอ้าเตะผิดโอ้โห เฮ้ย อ้าวไม่ทันครับ แล้วสองลูกนี้โอ้โห ตั้งการรับไว้ได้ครับ หลุดบอกมีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ยทั้งมือทั้งตีนครับ เฮ้ยของแท้ว่ะ เออ เพื่อนบอกว่าเวลาของจริงทำไมไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย อ่าพี่แม็กได้บอลอ้าว ขึ้นหลังครับแล้วตั้งกันใหม่อุ้ย ที่ริมเส้นตัวนี้อ่าติดครับ ยิงลูกนี้ติดครับ แล้วสวนกลับลูกนี้มีคนเติมไหมรอเพื่อนครับ พี่ไผ่ได้บอลตัวนี้อ้าวยังดึงหลอกอยู่แต่เสียบอลไปแล้วครับ พี่ทิว พี่ทิวเล็งแล้วซัดลูกนี้โอ้ยเสาแรกปัดได้ครับแหมโกนี่ไวจริงๆใช่แล้ว อ่ะหนองกก เอฟ ซี ครับได้ลูกเต็มมุม พี่แบงค์จะเล่นลูกมุมลูกนี้ครับ เปิดยัดเข้ากลางติดครับอ้าวแต่ยังได้บอลอยู่ อ้าวจะเล่นเร็วลูกนี้ก็โดนดักครับ แน่แชมป์นี่เหนียวจริงอ้าวแล้วโดนตัดลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่าครับโอ้โห กว่าจะยิงได้ครับนี่ดูท่าดีใจ <laughs> love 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 โอ้ย กว่าจะเอาออกได้นี่เหนื่อยครับเปลี่ยนกันหลายรอบมาก อ่ะเก่าไปใหม่มาครับ จะลองยิงหรือเปล่าครับ เอาแมวครับเล่นต่อบอลกันดีกว่า ชินจังจะเลี้ยงหลบแล้วโดนตัดได้ครับลูกนี้ ขึงบอลอยู่ โอ้ โดนเข้าเบียดครับ พี่ตาลยังวนหาเพื่อนอยู่ครับแล้วจ่ายผิดครับ โอ้ยังดักได้อยู่ โอ้พี่ไผ่ลูกยกหลอกสวยครับ พากไม่ทันเลยลิ้นพันกันเลย อ้าวเหยียบบอลลื่นครับลูกนี้ นี่ครับ หล่อลื่นของแท้ อ่าครับปะทะกันขอโทษขอโพยกันครับ มีน้ำใจนักกีฬากันครับน่ารักกันทุกคนครับ <laughs> หลงหมดเลยสงสัยต้องติดไฟแล้วครับ เอ้าแล้วพี่ยอตัดได้ก็โดนเบียดแย่งไปแล้วครับ อุ๊ยโอ้โหคึงบอลเนียนตามากนะครับ โอ้ยโป๊ด เฮ้ยขอพี่ตันกระชากลูกนี้แล้วยังไงครับเอ้ยจะออกเส้น โอ้ยังคึงกลับมาได้ครับ แค่เท้าไวจริง อุ้ย มีลุ้น <laughs> ลูกมันอาจจะไม่ยากครับแต่ว่าแสงมันน้อยก็ทำให้มองไม่เห็นอาจจะยากขึ้นตรงนี้ครับ <laughs> อ่ะเพิ่นขึ้นมาที่โกครับพี่ชินจังว่างอยู่จะจ่ายเข้ากลางมาครับเดี๋ยวลูกนี้กระชากแตะ ติดอยู่ครับ ดึงยังไม่ออกครับ ว่าจะดึงลูกนี้โดนดักได้เอาแล้วเหยียบบอลลูกนี้โอ้บอลหายครับ ปะทะกันอยู่แล้วยิงยัดเข้าไปโอ้โห ยังตรงตัวอยู่ครับ เฮ้ยหลอกครับลูกนี้ เดี๋ยวตัดได้ คืนหลังให้พิการเล่นเล่นเล่นชิงกันครับ เล่นลูกแคบลูกนี้ออกเส้นมาแล้ว ชินจังจ่ายเข้ากลางก็ติดครับ เอาได้ลูกมุม อ้าวใกล้จะค่ำแล้ว <laughs> แล้วดูวัยรุ่นเล่นเนี่ยสนุกดี หืม